กับหลังจากอัปเดตตัว OneUI 8 แล้วก็ Android 16 ของ Samsung Galaxy A56 5G นะครับ การใช้งานดูเหมือนจะ smooth ลื่นไหลขึ้นนะครับ หน้า UI ก็ไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนักนะครับ การใช้งานก็ smooth ลื่นไหลดีนะครับ เราอัปเดตเมื่อวานนี้นะครับ เพื่อนๆที่ ใช้งาน A56 5G ก็ลอง อัปเดตกันดูนะครับ หลังจากอัปเดตก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในการใช้งานของเราก็ยังโอเค ปกติดีนะครับ นี่ครับ OneUI 8 ครับ Android 16 ตัวนี้หลายคนก็น่าสนใจอยู่นะครับ ยังอัปเดตได้อีกหลายปีนะครับ การทัชการอะไรก็ smooth ลื่นไหลดีอยู่นะครับ การเปิดแอปต่างๆ ก็โอเคดีนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครใช้อยู่